คอนโดห้องชุดราคาดี ใกล้สนามบินเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่ The Prio Condo ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำ Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้น้ำมีคอนโดห้องชุดราคาดีมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ ซึ่งอยู่โซนเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ เดินไปเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใกล้สนามบินเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะ และที่ห้องชุดนะคะที่นี่นะคะที่มีมาฝากเนาะก็จะเป็นห้อง หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ขนาด สามสิบเก้าจุดสามหนึ่ง ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนั่นเองค่ะและที่แห่งนี้นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะกล้อง ซี ซี ที วี ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ มีซาวน่านะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ห้องที่พาไปชมในวันนี้อยู่ชั้น เก้า นะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็วิวสระว่ายน้ำด้วยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องข้างบนกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะคุณผู้ชม ในห้องนี้นะคะ เราเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับระบบความปลอดภัยที่สูงนะคะ ก็คือจะเป็นประตูระบบ digital door lock นะคะสำหรับประตูสามารถใช้คีย์การ์ดใส่รหัสได้ค่ะ เข้ามากันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนแรกที่เราเข้ามานะคะคุณผู้ชม ก็คือจะเจอกับโซนครัวก่อนเลยนะคะ นี่จะเป็นครัวรูปทรงตัว L นะคะ แบบกระทัดรัดค่ะ ก็จะมีตู้ built-in นะคะ อยู่เหนือศีรษะเนาะสามารถเก็บของเก็บเครื่องปรุงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในครัวได้ค่ะ ด้านล่างก็จะมีนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นลิ้นชักนะคะ ระบบ soft close นะคะ ซึ่งไม่ทำให้เสียงดังแน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีซิงค์นะคะ หลุมค่อนข้างลึกเลย มาพร้อมกับไมโครเวฟค่ะ แล้วก็หูดูดควันด้านนี้นะคะ คุณผู้ชม มีเตาไฟฟ้าแบบฝังนะคะสองหัวค่ะ ด้านล่างเขาเก็บของได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามค่ะนี่เลย ก็จะเป็นตู้นะคะอเนกประสงค์ไว้เก็บของค่ะ อย่างเช่น รองเท้าไม้กวาดหรืออุปกรณ์ที่เราใช้แล้วเราไม่ต้องการให้มันเห็นนะคะ เวลาอยู่ในห้องเนาะ มาพร้อมกับตู้เย็นนะคะ ขนาดเล็กเนาะนี่เลยนะคะ ประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยค่ะ ด้านบนก็ยังเก็บของได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะโซนครัวเนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งก็คือแบ่งนะคะ มีประตูนะแบ่งโซนชัดเจนเลยเพื่อที่ไม่ให้กลิ่นออกไปนะคะ เป็นประตูแบบสไลด์หนาพิเศษนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเก็บเสียงด้วยนะคุณผู้ชมค่ะเนาะนี่เลยค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะเข้าสู่โซนห้องนั่งเล่นแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอ่าโซนกระทัดรัดนะคะ มีทีวีให้เนาะมีโซฟานะคะ นั่งได้สองคนแล้วก็มีโต๊ะกลางค่ะ พื้นไม้ลามิเนตนะคะ ตกแต่งสวยงามเข้ากับผ้าม่านเนาะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ค่ะ ตรงนี้เลย ด้านด้านด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมออกกับระเบียงค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เนาะจะเป็น ประตูกระจกสไลด์นะคะ ที่ออกไประเบียงเนาะก็หนาพิเศษ แล้วติดฟิล์มด้วยนะคะกันแสง ยู วี เนาะซับแสง ยู วี นะคะ ก็มาพร้อมกับผ้าม่านโปร่งแสงและทึบแสงทั้งสองด้านเลยค่ะ เราออกมาดูด้านนอกระเบียงกันนะคะ อ่า ห้องนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เป็นห้องมุมนะคะ อยู่บนชั้นเก้า แล้วก็เป็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งมองไป ข้างนอกเนี่ยนะคะ ก็คือเห็นวิวต้นไม้สีเขียว เห็นวิวบ้านเรือนนะคะต่างๆเนาะ ตรงนี้ก็จะอยู่โซนเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลยกับราคานี้นะคะ ซึ่งเจ้าของรถแรงมากนะคะ มาแรงเลยใครที่ต้องการคอนโดวิวสวยๆชั้นสูงๆต้องห้องนี้เลยค่ะ อ่ะถัดจากหลังจากโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ แบบสองที่นั่งหรือเพิ่มนะคะ เก้าอี้ได้นะคะ ก็จะเป็น สามถึงสี่ ที่นั่ง ภายในห้องนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องปรับอากาศให้นะคะ เพียงพอต่อพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ นี่เลย ด้านข้างของน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าห้องนี้นะคะ เป็นห้องสตูดิโอเป็นห้องหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ ขนาด สามสิบเก้า นะคะ ตารางเมตร คุณผู้ชมดีเลยค่ะ ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้าง มีกระจกบานใหญ่แบบนี้ให้เลยนะคะ เต็มพื้นที่มีซิงค์แล้วก็แยกโซนเปียกแห้งนะคะ ในการอาบน้ำเนาะ แถมเป็น กระจกสไลด์แบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งป้องกันไม่ให้น้ำกระเด็นด้านในก็จะมี เครื่องอ่าทำน้ำอุ่นนะคะ ให้เราสามารถปรับอุณหภูมิน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะคะ แล้วก็มี rain shower ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในโซนของห้องนอนกันเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ เข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอกับ ห้องนอนนะคะ ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ เป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ ชอบดีไซน์ตรงนี้มากค่ะ ตรงหัวเตียง ซึ่งเขาสามารถนะคะใช้วางของนะคะได้เลย แล้วก็มีพื้นที่นะคะ ด้านข้างหัวเตียงให้อีกด้วยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำเช่นกันค่ะนี่เลย สามารถมองออกไปข้างล่างได้นะคะ แล้วก็ตอนยามบ่ายเนี่ยโดนแสงแดดนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพื่อที่ว่าห้องเราเนี่ยจะได้โล่งโปร่งนะคะ แล้วก็มีการระบายอากาศออกไป ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแบบบานพับแบบนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับผ้าม่านนะคะ โปร่งแสงแล้วก็ทึบแสงแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะว่าในห้องนี้มีอะไรให้อีกเนาะ ตรงนี้จะเป็นโซนแบบ อ่าเรียกว่า walk in closet ละกันนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแบบเชิงตู้เสื้อผ้าขนาดนั้นเนาะคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปตรงด้านข้างค่ะ ตรงนี้เป็นมุม โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ซึ่งกระจกเนี่ยน้ำชอบมากนะคะ ใหญ่เต็มบานเต็มพื้นที่เลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถหาเก้าอี้นะคะ มาวางตกแต่งตรงนี้ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้นั่งนะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เนาะ อ่ะตรงนี้ค่ะ เป็นมุมเหมือนมุมเล็กๆนะคะ ก็ตรงนี้ก็สามารถนี่เลยค่ะ วางเสื้อแขวนเสื้อผ้าได้นะคะ แล้วก็เก็บของได้ด้านบนสามารถใส่ของได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยจะเป็น แบบนี้นะคะ อเนกประสงค์มากๆเลย แล้วก็มีกระจกให้อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับห้องคอนโดห้องชุดห้องนี้นะคะที่ The Prio Condo ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ สองล้านต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ขออนุญาตทบทวนรายละเอียดเกี่ยวกับห้องนี้อีกสักหนึ่งรอบนะคะ ห้องนี้มีขนาดอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสามหนึ่ง ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ อยู่บนชั้น เก้า เป็นห้องมุมสุดเลยค่ะคุณผู้ชม จะบอกว่าราคาดีมากๆ แถมยังมีวิวสวยๆนะคะสระว่ายน้ำให้ชมกันอีกด้วย และที่ The Prio Condo แห่งนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่อยู่อาศัยมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้อง ซี ซี ที วี นะคะ มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนสให้ใช้บริการนะคะ แถมยังมีซาวน่าให้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ และหากใครที่สนใจนะคะ ที่อยากจะรับชมนะคะ ห้องนี้สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะคะอ้อและที่สำคัญเลยค่ะ location ของเขาดีมากๆนะคะ อยู่ใกล้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะคะ สามารถเดินไปได้ด้วยค่ะ และเดินทางไปสนามบินเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ เดินทางเข้าตัวเมืองก็สะดวกมากๆ หากใครสนใจหรือมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ